สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิว deck ของลูกค้าเช่นเคยนะครับ กับ deck เขียวดำ Lathril Blade of the Elves นะครับผมก็คือเป็นราชาของเหล่าเอลฟ์นะครับ คือเป็น creature สีเขียวดำที่มีพลัง 2-3 แล้วก็มีความสามารถคือสามารถที่จะ menace ก็คือต้องใช้ คู่ต่อสู้ 2 ตัวในการบล็อกตัวนี้ แล้วก็เมื่อ deal damage เข้า player เนี่ย deal damage เข้าเท่าไหร่ ก็จะสามารถสร้าง green นะครับ green token เป็น elf นะครับ elf warrior ได้จำนวนเท่านั้น สมมติยิงโดยทั่วๆไปอ่ะตีเข้า2 damage นะครับ เราก็ต้องเลือกคู่ต่อสู้ที่เขาบล็อกเราไม่ได้อยู่แล้ว เราก็สามารถสร้างจากเอลฟ์น้อยขึ้นมา 2 ตัวนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา buff ตัว commander ของเราอีกเข้าไปอีกนะฮะ ตีเข้า5 damage ก็สามารถสร้างเอลฟ์ได้ถึง 5 ตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังจะมีท่า ulti ด้วยนะครับ ก็คือ tap นะครับ tap ตัวนี้แล้วก็ tap เอลฟ์อีก 10 ตัว เหมือนเอลฟ์ทุกตัวจะรวมพลังกันทำพิธีกรรม เพื่อจะทำให้คู่ต่อสู้ทุกคนลดเลือด 10 หน่วย แล้วเราก็จะได้เลือดเพิ่ม 10 หน่วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น deck ที่มีความสนุกครบเครื่องก็คือสร้างกองทัพเราได้ง่าย แล้วก็มีท่าไม้ตายด้วยนะฮะ จึงเป็น deck ที่ครองอันดับ 1 ของสีเขียวดำมาอย่างยาวนานนะครับ โดย deck นี้จะใช้ budget แค่เพียงประมาณ 2,100 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งผมก็ได้จัดให้ลูกค้าไปประมาณ 3 คนแล้วนะครับ deck นี้คือ deck ล่าสุดเลย เป็น deck ที่สนุกแล้วก็เล่นง่าย แล้วก็ถือว่าแกร่งด้วยครับ แล้วก็ต่อยอดเพิ่มเติมไปได้อีกยาวๆเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นจากมาดู creature ก่อนนะครับว่าเราใส่อะไรกันไปบ้างนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เล่น combo นะที่ทำให้เราสามารถที่จะดึง creature ดึงเอลฟ์ขึ้นมือ แล้วก็สามารถที่จะ untap creature 1ตัว เราจะเอาไว้ untap เอลฟ์นะครับที่สามารถ tap แล้วได้ประโยชน์เยอะๆนะครับ เราที่จะเรียกได้ว่าคุ้มกับการที่ ยกขึ้นมือ 1 ตัว แต่ว่าเราสามารถ untap แล้วก็สามารถลงมา activate ทำ activated ability ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็น sorcery อยู่ในหมวดนี้นะฮะผิด ต่อไปก็จะเป็นเหล่าเอลฟ์ทั้งหลายนะฮะ จะมีเอลฟ์ที่เพิ่ม buff แล้วก็เอลฟ์ที่เป็นหน่วยในการเพิ่ม mana นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะที่ทำให้เรา untap ได้ทุกๆ turn ของคู่ต่อสู้เลยนะฮะ untap all permanent เลย เรียกได้ว่าเป็นใบที่สุดยอดจริงๆนะฮะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นเอลฟ์นั่นนี่โน่นซึ่งหลากหลายความสามารถนะฮะ หลักๆก็จะเป็น อย่างที่ผมบอกไปนี่แหละ เน้นเรื่องการสร้าง mana ramp mana ทำให้ตัวบอสของเราลงมาได้เร็วนะฮะอาจจะบางครั้งจะได้ใน turn 2บางครั้งจะได้ใน turn 3แล้วก็จะได้ตีคู่ต่อสู้ได้เร็วๆเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็จะมีพวกที่ การ์ดที่ใช้ในการ untap ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง การ์ดในการวางเม็ดโทเค็นการ์ดในการ buff เหล่าเอลฟ์ด้วยนะครับ ซึ่งเอลฟ์เนี่ยเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์อันดับต้นๆของ Magic เลยนะฮะ ดังนั้นการ์ดเสริมเยอะแยะแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าการ์ดสีเขียวเนี่ยจะมีการ์ดจั่วน้อยหมดมือนะ เพราะว่าเราจะมีเอลฟ์หลาย ๆ ตัวที่เพิ่มในการ draw ด้วยนะครับผม อย่างเช่น ตัวนี้เมื่อเล่น Creature Spell เนี่ย draw การ์ดนะฮะ deck นี้ก็จะมี Creature Spell ค่อนข้างเยอะ แต่ว่า mana ค่อนข้างที่จะ curve ต่ำ ทำให้เรา1 turn เล่นได้จำนวนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นฝ่ายบุกอยู่เสมอนะครับผม สำหรับ Artifact ก็ใส่เป็นเพียงนิดเดียวนะฮะ ก็จะมี Sol Ring นะฮะ แล้วก็ใบนี้เป็นใบ combo นะครับ ถ้าเกิดว่า turn หนึ่งเนี่ยเราสามารถได้ mana สัก 6 นะฮะ เราสามารถที่จะ untap ใบนี้แล้วก็สามารถที่จะสั่ง tap หรือสั่ง untap target creature สามารถทำ infinity mana ได้อย่างไม่ยากนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีของเพียงพอแล้วก็ใบนี้ซึ่งเป็น key card สำคัญเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามี mana เหลือนะฮะจากการที่เราเอลฟ์เรื่องเราเอลฟ์เรามีเยอะเนี่ย เราก็ลงใบนี้เอาไว้ขัดแข้งขัดขาคู่ต่อสู้ได้เลยครับผม ซึ่งสีอื่นที่ mana น้อยๆมักจะทำไม่ได้นะ จะเป็นสีเขียวนี่แหละนะครับ แล้วจะเป็นการ์ดที่ใช้ในการจั่วใช้ในการ search basic land นะใช้ในการล้างสนามนะครับ จั่วนั่นนี่แล้วใบนี้นี่เด็ดมากๆเลยนะฮะ non elf creatures นะครับ get -2/-2นะก็คือล้างกระดานนะฮะโดยแบบมินินะฮะซึ่งเอลฟ์ของเรายังยืนยิ้มอยู่ได้นะไม่มีใครเป็นไรเลยแต่ว่าคู่ต่อสู้ที่เป็นตัวเล็กๆน้อยๆอาจจะตายเกลี้ยงเลยนะครับผม แล้วใบนี้ก็เป็น tutor ในการ search นะครับ เราไม่กลัวที่คาร่าเยอะอยู่แล้วนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะครบเครื่องนะฮะ ramp mana แล้วก็การฆ่าการจั่ว เป็นความสามารถที่โดดเด่นของสีเขียวและสีดำครับ Instant ก็เป็น Instant ที่ใช้เป็น Spot Removal นะฮะแล้วก็ Instant ที่ใช้ในการหยิบการ์ดจาก graveyard ขึ้นมาบน top deck ได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนใบนี้ก็เป็นใบที่เรียกว่าเป็นใบ tricky ประมาณนึงนะครับที่ใช้ untap all creature ของเรานะฮะใช้ให้คุ้มค่าที่สุด จะ tap เอา mana เพิ่ม tap เอา ability เพิ่ม 2 ครั้ง ถ้าเกิดว่าบอสเราอยู่ในสภาพที่ใช้ ulti เมื่อใช้ใบนี้จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งเรียกได้ว่าปิดเกมได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ไม่ทันระมัดระวังตัว Enchantment ก็เป็น Enchantment ที่เสริมพลังในภาพรวมนะฮะ จะเป็นการ buff นะครับ จะเป็นการที่บวกพลังตาม Forest ของเรา ซึ่งเรา Forest เยอะอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ Enchantment ที่ลงมา Destroy นะ เป็นการฆ่าสไตล์สีเขียวและสีดำนั่นเอง ส่วน Land นะครับ ก็ใส่ Basic Land ซะส่วนใหญ่นะฮะ ส่วน Non Basic Land ซะเยอะเลย เพราะว่าไม่ต้องมาเน้น ability อะไรของ Land มากให้มากมายนะ เพราะว่าตัวของ Elf เราเก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้ Ramp Mana ดึงดูด Land เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แล้วผมก็ค่อนข้างจะใส่เหล่า common ที่มีประโยชน์เพิ่มขึ้นไปให้ลูกค้าด้วยนะครับผมก็เป็นทีมงานเอลฟ์นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ใบมาจาก precon ยุคโบราณเลยนะฮะ การ์ด Destroy นะฮะ การ์ด Death Touch ก็มี Reach ก็มีนะฮะ ต่างๆ เหล่านี้ก็เสริมเพิ่มเข้าไปทั้งหมดอยู่ในงบ 2,100 แล้วจะมีPlaneswalker ซึ่งเข้ากับ deck นี้สุด ๆ เลย ก็คือสามารถที่จะทำให้ creature ของเราเนี่ยมีความสามารถ haste นะครับ แต่ว่าตีไม่ได้นะฮะ จะเป็น haste สำหรับ ability เท่านั้นนะครับ ลงมา tap เอา mana ได้เลย ลงมา tap buff ได้เลย นั่นนี่นู่นนะครับ ใช้การลงทุนเพียงแค่3 mana เท่านั้น แล้วเราก็ปกป้องเจ้าตัวนี้ไว้ดีๆ จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะ untap creature เพิ่มได้ด้วย แล้วก็ mill การ์ดแล้วก็ดึงการ์ด creature 2 ขึ้นจาก graveyard ได้ด้วยครับผม ซึ่งสารพัดประโยชน์มากเลยทีเดียว สุดท้ายก็คือเหล่าโทเค็นนั่นเองนะฮะ โทเค็นก็ผมได้จัดฟอยล์สวยๆให้เลยนะฮะ Elf Warrior นะฮะ ซึ่งร้านผมเผอิญมีใบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เหมาะกับ deck นี้เท่ากับเหมาะกับใบนี้เท่ากับ deck นี้อีกแล้วนะครับผม แล้วก็ Beast สำหรับใช้การ์ด Beast Within นะฮะ เป็นโทเค็นที่เสก เรียกว่าอะไรตัวสัตว์ป่านะฮะ แล้วก็การ์ด Copy การ์ด Incubator นะครับ ที่เอาไว้สามารถแปลงร่างเป็นไข่แล้วก็เป็นตัวได้นะ จะมีการ์ดที่ generate ใบนี้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจจัด deck นะครับ ก็ทักมาทางเพจลุงจิได้เลยนะครับ ตอนนี้มีคิวไม่เยอะนะครับ สามารถที่จะทักมาปรึกษาได้ว่าชอบ creature ตัวไหน เอ้ยชอบ commander ตัวไหน มีงบเท่าไหร่ อยากจะจัดแนวไหน ทักมาได้เลยครับ สวัสดีครับ